นี่นะครับหลังจากเมื่อคืนที่ออกไปตกปลาหมึกกัน ก็ถึงคิวอาจารย์หนูนะครับ ต้องเป็นพ่อครัว พี่หนูกำลังทำอะไรครับ
หมึกย่างครับ
ผมก็รู้
หมึกย่างครับ จะเป็นปลาช่อนย่างไม่ได้หรอกครับ
ครับผม
น่ากินเด็ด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 
น่ากินมากนะครับผม
น่ากินเด็ด
มาเราเลย
ลองนี้จะรสชาติไงดีนะ
ไม่ได้พี่
ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้
หวานเลย กินยังอ่ะกินยังอ่ะ
ลืมเลยเมื่อวานรสชาติเป็นไง
ลืมเลยใช่ไหมอ๋อ
ให้ให้ให้จุดอร่อยอ่ะนะหางนะ
ผู้หญิงก็เอ้ยต้องพูดยังไงผู้หญิงก็ไม่อะไรอะไรเหม่อไปทำไม
เน่เราอย่ามาใช้น้องหน้าบอกไว้ก่อน
เสียงเนี่ยคนทำครับอย่าดูตัวดูแค่เสียงก็พอละ
ให้กินมันดิ
อะไรอะไรตัวที่นั่น
เฮ้ยเอาไว้พ่อ เพราะมันเป็นน้องพูดอย่างเงี้ย
เมื่อวานนะหมึกตัวเท่านี้แต่แม่งย่างดูมัน มันไม่ได้ผมว่ามันไม่ได้อ่ะ
ไอหมึกตัวใหญ่ๆอ่ะ
เออ
ครับ
หมูว่าตัวเล็กเหลือตัวไป
ใส่อะไร
เฮ้ยปันใจเย็นไหม
หน้าตาคนเนี้ย
เฮ้ยพี่โน้ตมันต้อยในบ้าน
ยังเหลา มามานี่เลย ออกมานี่ มาเต้นดิ ไม่เอาละบายบายกองเลยบายบายกองก่อน